สบายดีพี่น้อง ปองปลายเบิร์ดสกูสิคนเด้อพอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กับเช้าวันพฤหัสพี่น้องเอ้ยวันพฤหัสเบิดมื้อเอ้าลูกชายเห็นหน้าพ่อวอพ่อวอลูกชายก็ได้
บายดีพี่น้องโอ้สุขทุกคนเนาะ วันนี้ก็พาลูกชายมาหาหมอพี่น้อง
ตอนนี้ก็อยู่เซโนพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรนี่แหละเนาะเมืองเฮาอันนี้ก็เมืองอุทุมพรก็ได้เป็นเมืองเฮาหั่นล่ะ พอสิย้ายมาอยู่อุทุมพร อยู่เซโนโรงหมอหนึ่งศูนย์เก้าเนาะหรือว่าโรงหมอร้อยเก้าหั่นล่ะ
หมอทหาร
พาลูกชายมาหาหมอก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะ เพื่อความ ชัวร์แล้วก็ความสบายใจว่า ว่าหมอเป็นอีหยังกันแน่เนาะ อืม
เป็นแบบกะกะนะ
อืม มานอนกลางคืนน่ะเป็นปีสังกันแน่ ที่ก็นอน ทั้งรับทั้งฟันนี่ก็สะเดิดขึ้นนี่นะแบบมัน
มันหายใจไม่ออก
หายใจบ่ออกเนาะมันอึดอัดมันในใดปืดปาดปืดปาดอยู่
มันหายใจ แบบขี้เสลดคือขี้เสลดในคอมันติดคอกึกกะกึกกะกึกกะอยู่เบิดคืน
อืม คือกันกับตอนนี้แหละนี่ตอนนี้ก็อึกอักอึกอักอึกอักฮะ เนาะบังคับเนาะ ไปลูกไปไปหาป้าหมอบัดนี้ หาป้าหมอลุงหมอก่อน อืม ไปเบิ่งน้ำกันแต่ว่าเข้าไปข้างในสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เอามาจ้า
เขาบ่ให้ถ่ายเด้อแถวนี้มันสงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย
มาเพื่อน
เนาะสงวน
มาซะ
ลิขสิทธิ์แบบเขาเจ้าก็สิเก็บภาพลักษณ์เขาเจ้าไว้ในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเป็นโรงหมอทหารอันนี้เด้อว่าตรงๆจะเป็นโรงหมอทหาร อ่าเป็นโรงหมอบ่แม่นโรงหมอรัฐดอกเป็นโรงหมอเอกชน เนาะเป็นโรงหมอทหาร
ทหารบ่เสียเงิน
อืมเป็นทหารนั่น
บ่ได้เสียเงินลูกเมียก็บ่ได้เสีย
ลูกทหารลูกทหารเรือมีญาติเป็นทหารน่ะบ่ได้เสียเงิน
ลูกจ้ะ แม่ทหารก็บ่ได้เสีย
เฮานี่เสียเงินเต็มๆโลดเฮานะ ยังอยากนอนเสยอยู่ มาฮอดเดือนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาฮอดเดือนเรียบร้อยเนาะ หลังจากที่พาลูกชายไปหาหมอหั่นน่ะ ไปโรงหมอมา
บ่ได้ของดู <coughs> นอนอยู่ หมดสภาพบ่
เบิดสภาพนะยิ่งนอนดีดาวๆอยู่เบิดสภาพจะเทือก อืม
<laughs>
อืม
ไปเจาะเลือดมา
น่า
เจาะนิ้วมือได้พี่น้องเอ้ย
นอนบ่ครับ
นี่เจาะนิ้ว นิ้วก้อยบ่รถนิ้วนี่
บักเทิก เทิกเอ้ย เจ็บบ่ลูก หมอแทงนี่มือเจ็บบ่ หึ
บีบเอาบาดนี่
บ่ อ่าป้าหมอเจาะเลือด จิ้มนิ้วมือกับบีบเอาห้องกะกากกะกากนี่
อยู่ห้องมันหาย
ให้อะไรมันให้อะไรมันห้อง <laughs> บอกครับ
หายจน
เจ็บบ่ลูกวะ หน้าปากกระดำปื้อๆอยู่ บอกไปไกลพี่น้องเอ้ยเอาขี้มินหมอมาทาเอา แก้เคล็ดแก้เคล็ด
เบิ่งหน้าเพิ่นนะ
อาขี้มามาเบิ่งด้วยฮะ
สั่งครีมเขาก็ได้มาพี่น้องเอ้ย
อ่า
สั่งตรงจาก ยังก็ จันทบุรี ประเทศไทย สั่งจากต่างประเทศ <laughs>
<laughs> สั่งจากต่างประเทศ <laughs>
อ้าว ตลกอีกแล้ว
นอกปะครับ ซ้อนแม่ไล่ตลกบ่ลูก ข้อบิดข้างเดียวเลยเงงเลยเงงอยู่
เบิ่งก่อนแพงขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเท่าไรก็ เจ็ดร้อย
โอ้โห ข้อบิดข้างเดียวบ่ลูกบ่หึ บ่
เจ็ดร้อยเท่ากัน
เฮ้ย ราคามันห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าได้รวมค่าส่งค่ายังมาเพื่อเหาะผีนะ
จะแล้วแต่ว่าอยู่ลาวเฮานะ สองเอ้ยแสนเก้าสิบสองพัน ก็แม่นสองแสน
มันบอกในหันอยู่ว่ารวมค่าส่ง
เออ เออ เออ
คือว่า
อะโดยอะโดย อะโดย ผลการกวดออกมา บ่ได้เป็นหยังเด้อบักเทิกบ่ได้เป็นหยัง
สิบ่เห็นยังเลย
หยังอะนะ
เอา
คู่มือมันติ
มาเห็นแต่ตีนสิ่งกว่านี้
อ่ะ เดี๋ยวได้ตีสิ้นคนนี้พอวะ เอาไปอีละบาทนี่
ป้านี่นะนี่นะ
เมื่อยอยากนอนน่ะเลี้ยงลูกชาย
ตัวอย่าง
ฮะ
ที่เขาให้เบิ่งนะที่เป็นแผลเป็นอะไรนะยุงกัด
อืม อืม อืม
อืมเอาเบิ่ง
อืม
อ่ะคือ
ผลการตรวจออกมาก็
หลอดน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย จักมันสิเศร้าหรือบ่เลยเบิดนี่นะมันน้อยโพด
มันได้เป็นหยังแหละเขาเด็กน้อยยันดูขี้เสลดออกมาเบิดตอนแรกเกิดนะมาเฮือน
ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
มาเฮือนเขามียี่ห้อว่าซั่น เออเขาก็ทาบางๆเอา
อยู่ อยู่อยู่มันเออ บางบางเศร้าเถื่อแล้วอันตะบ่าวร่อนเนาะเพียง
ทาโลชั่นบางๆเอา
อยู่ลาวเฮามันบ่มีพี่น้องเอ้ยต้องสั่งมาแต่ไทย
เบิ่งเอานี่ สองแสนเฮ้ยบ่แม่นแสนเก้าสิบสองพันกีบหลอดแค่นี้ น้ำหนักก็สี่สิบ
แสนละเท่าไรหมื่นบาท
สี่สิบกรัม
ก็บอกห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ซีแม่นละวะ
เขาบอกอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาทราคาเงินบาทนะ
ใช้กับทุกโพดฟืน
หน้าใบกวด เบิ่งดูเหรอ ใบกวดเลือด
เบิ่ง เบิ่งกับบ่ฮู้แล้วภาษา
ยาเป็นไหยามาหลอดหนึ่ง ยามาขวดหนึ่งอันนี้คือยังสาร
แนวติดหนึ่ง แผลบ่แนวติดนั่นแหละลดไข้ลดหยังแผ่นเจลพี่สังของเขา
ว่าได้เป็นไข่คือไหมา
จักก็สั่งมา เบิ่ง ก็นี่เด้
เขาว่าบ่ได้เป็นไข้คือไหมา
น้องลุงเป็นอะไรไปหาหมอ
ไปเพื่อความมั่นใจ อ่ะ
ไฮโดรเจล ไฮโดรเจลมันใส่เอง
เช้าแลงให้กินแต่ยามแลงก็พอแล้วให้กินหลาย เด็กน้อยยังบ่กินยาจักเถื่อ เดี๋ยว เป็นหันเป็นหนี ให้กินแต่ยามแลงก่อนนอนพอ
ที่ใส่
แล้วนี่มันบ่มันบ่เขียนราคาเนาะ
อืมเอาไว้ ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นหยังดอกลูกชายก็ดี เออว่าซั่น เออติลูกโดย โดยบังคับโดย อืม อืมโดยได้พอ เอาน่ะมาเกียบขี้มูกออกกันแล้วนี่ ก้อนน่ะมันก็ลืออยู่บักใหญ่หนึ่ง <laughs> แต่พอถ้าจะหายใจบ่ออกเลยอันนี้นะ เอ้ขี้มูกขี้ตันดังแหละ ขี้มูกขี้ตันดังเจ้าแหละ บักเทิกเอ้ย ตอนนี้นะคืออารมณ์ดีเลยนอนเล่นอยู่นี่นะคืออารมณ์ดี เบิ่งดอกสักพักหนึ่งเพิ่นก็หงุดหงิดแล้วนี่นะ เพิ่นก็สิให้อุ้มอีแหละนี่ นะ สาลายมีหยังสิเว้าบ่
บอกไปว่าจะรถถ่ายบางอย่างถ่ายบางปุ๊บเฮ็ดเดียว
สิได้กินแกงหน่อไม้แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี
โอ้ย ตลกอะไร
น้ำมันนี่ก็น้ำมันของไทยเด้นี่ขวดละ สองพัน น้ำมันพืช
ทำไมอย่าง
กรุ๊ปจากแล้วเนี่ยจังน้ำมันพี่ซังบ่ฮู้
เก๋เก๋ ทำไมต่าง หูมันกับตามทำไมถูกดี
เออไผสิฮู้เนาะ มันก็บ่ฮู้ตัวหาจังซื้ออยู่ฮะ เออ เออโอ้นอนเล่นกับลูกชายก่อน เออบักหำ บักเทิก เออโดย ข่อยบ่ได้เป็นหยังเด้อป้าลุงเอ้ยนะลูกเนาะ ข่อยบ่ได้เป็นหยังเด้อข่อยสะเอะซื่อๆ
เออเอาหนังอ่ะ
ซื้อเอาซีนเอาหนัง
เออเอาเนื้อเอาหนัง
ซื้อเอาซีนเอาหนังข่อย เนาะ แม่นบ่ลูก ข่อยสบายดีแต่ว่าอากาศเย็นแล้วข่อยหายใจบ่ออก ข่อยหายใจยากนะลูกเนาะ
บ้านเฮาก็หนาว
ป้าหมอดูดเสลดออกจากคอข่อยบ่เบิด ข่อยก็เลยหายใจยากบ่ลูกแม่นบ่ แม่นบ่บักเถิง
เขาหลีดนั่นแหละ
ฮะ แม่นบ่ลูก
แบบว่า เนาะ
อืม มื้อนี้วัน เลขออกหวยออกขอให้ป้าลุงเบิดจุกูจุคนโชคมานร่ำรวยเด้อ ทำคำเนาะ ถึงเลขถึงหวยกันเบิดจุกูจุคนเด้
เขาก็เขาก็นั่นลงมันไปเลย
อ หืม
เขาก็ซื้อมันติ
ซื้อก็ซื้อเลขลาวมันออกไปแล้วเมื่อคืนนี้
โดนไปเต็มเต็ม
เออแล้วก็เป็นของแม่ไปแล้ว
ออกเมื่อคืนนี่ติ
แล้วอุ้ยออกไปแล้ว
ออกอีหยัง
วังจะแปดร้อยล้านนะเป็นของเจ้ามือไปแล้วเป็นของรัฐบาลไปแล้ว
โอ้
น้องหกหนึ่งสองเลขนั่นเลขมาว่าซั่นสิบสองนะเลขมา
อะไรอีพอว่าอะไรยังกับคนวาน
โอเคพี่น้องเอ้ย
กูได้สิเอามันก็เบิกก็คือ
เอาไว้เอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวสิเอาไปไว้เสี่ยงโชคเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยอำมาลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณที่เขาเอาเบิ่งมาชมเนาะ
สิว่าเงินหลายแม่นเด้อ
อืม ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขาเอาเบิ่งมาชมเด้อขอบมุกขอบใจพี่น้องเอ้ย
เงินกีบ เงินเหลือค่ายา
ยังวะบีบแกใส่ยังวะ
เด้
ขอบมุกขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสำบายดีสำบายดีส่งมาร่ำรวยกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อถึงหวยรวยเบอร์กันเด้อมื้อนี้เด้อ
ไป เบิ่งมาม่า